สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะมามาพบกับครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ คือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็จะพาออกไปอ่าช้อปปิ้งซื้ออาหารการกินเตรียมจัดในงานวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะวันคริสต์มาสก็จะมาถึงในวันศุกร์นี่ค่ะ วันที่ยี่สิบห้านี่ค่ะแล้วก็จะพาออกไปช้อปปิ้งกันเลยเนาะค่ะเนาะป้าป้าตามแม่บ้าน in ยู เอส เอ ไปเลยเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะพ้อกันอยู่ร้านขายอาหารการกินเนาะค่ะเนาะน้องณลินร้านแรกที่พาเขาก็เป็นร้านขายพวกอืมอาหารให้หนูแฮมสเตอร์เนาะค่ะเนาะน้องณลินจะมาซื้อของซื้ออาหารให้หนูแฮมสเตอร์ในวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะป้าเขาไปในร้านกับน้องณลินเลยค่ะเนี่ยพ่อกำลังจะเอาออกจากรถค่ะ นางก็จะมาหาอาหารเป็นของขวัญคริสต์มาสให้หนูแฮมสเตอร์กับเจ้าป่าน้อยนางเนาะค่ะเนาะป้าตามณลินไปเลยเข้าไปในร้านกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปหาซื้อกันเลย หนูแฮมสเตอร์ก็รอของขวัญคริสต์มาสคือกันได้ค่ะพี่น้องค่ะน่าหลังจากช้อปปิ้งอ่าอาหารให้หนูแฮมสเตอร์เป็นของขวัญคริสต์มาสแล้วกับป้าป้าตามแม่บ้านไปร้านอ่าขายอาหารการกินเลยเนาะค่ะเนาะป้าไปกันเลยค่ะ หนูแฮมสเตอร์ก็ได้ของขวัญแล้วเนาะค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ ปางก็ได้มาถึงร้านอ่าช้อปปิ้งอาหารแล้วเนาะค่ะ มามาค่ะ ตาม แม่บ้านไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็ช้อปปิ้ง Costco คือเก่าเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ป้าตามแม่บ้านเขาไปในร้านอ่า หาซื้ออาหารเตรียมในวันคริสต์มาสกันเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ คนก็เริ่มหลายแล้วค่ะพี่น้อง ป้าป้าไปกันเลย ตามณลินกับพ่อณลินไปกันเลยจ้า
Red one.
You want that mango, honey? You want some strawberry?
Yeah. I we have that.
อันนี้ก็
Daddy? Daddy?
What?
Daddy, I, I, I go.
You went in there, you went back man, and you had to put it all away.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนเนาะค่ะมามาอาหารก็ได้เอาของมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะกะจะพามารีวิวเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่บ้านได้หยังมาแน่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง น่านำเสนอมากเลยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอา ป้าป้าเดี๋ยวปางจะพาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าแม่บ้านได้หยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ ป้าเบิ่งกันเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวมันจะละลายเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็เริ่มต้นจากนี่เลยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไข่ไก่มาค่ะพี่น้องค่ะไข่ไก่มา ไข่ไก่แพ็คนี่ก็ประมาณน่ะห้าเหรียญเนาะค่ะเนาะห้าเหรียญ ก็ประมาณร้อยสองร้อยกว่าบาทนี่แหละค่ะอ่าได้ขนมปังค่ะขนมปังเป็นก้อนโคโลเคเลมาเลยค่ะพี่น้องอันถุงนี่ก็ อ่าเนี่ยค่ะราคาสี่เหรียญค่ะพี่น้องสี่เหรียญ สี่เหรียญกับประมาณสองร้อยร้อยกว่าบาทนี่คิดเอาเองเนาะพี่น้องแม่ปางยังแต่เก่งอยู่เรื่องเลขเนี่ยก็ได้ไวไวมา red wine red wine เนาะค่ะเนาะก็ได้ชีสค่ะพี่น้องชีสเอามาหั่นกินกับแครกเกอร์ค่ะหยังก็ว่ากันไปอันนี้ก็ได้อ่า บริโตเนาะค่ะนะบริโตว่าสั่นเนาะค่ะนะของพ่อนารินอาหารเที่ยงประมาณนี้เนาะพี่ปางก็จะรีวิวไปเร็วอันนี้ก็เป็นอ่า ทาโกโลเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ทาโกโลประมาณนี้ค่ะกะ กล่องหนึ่งกับปางจำซื้อจำราคาบ่ได้แหละ อันนี้ก็เป็นอ่าไส้กรอกในขนมปังห่อเรียบร้อยเนาะค่ะ snack เอามากินในมื้ออ่าคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้แหละค่ะอันนี้ก็ประมาณห้าเหรียญนะมั่งกล่องนี้ห้าเหรียญ อืมก็ได้กุ้งมาถุงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะกุ้งถุงหนึ่งถุงนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดเหรียญค่ะพี่น้องค่ะสิบเจ็ดเหรียญ แล้วก็ได้อ่า Spring roll egg roll เนาะค่ะเนาะมาถุงหนึ่งกล่องหนึ่งกับว่าสันเถาเนาะเวลาไป Costco ก็จะมามานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกล่องหมักใหญ่เพลือพล่ามาทั้งสี่ละค่ะ อันนี้ปางก็ได้เนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเนื้อหมู เนื้อส่วนใดของหมูอ่าสันคอหมูหรือหยังปางก็บ่รู้ดอกค่ะ ได้มากะถูกถูกค่ะสิบเหรียญเองค่ะพี่น้องค่ะสิบเหรียญเองได้มาบักยาวแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาอันใหญ่อันน้อยก็แล้วแต่คุณเนาะค่ะเนาะแม่ปางแม่บ้านเอามาอันน้อยๆเนาะค่ะอันนี้เป็น เป็นปลาแซลมอนเนาะค่ะเนาะเป็นปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอน สดๆเลยค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง ปลาแซลมอนสดๆใหญ่เลยเห็นบ่ เดี๋ยวปางก็จะเอามาหั่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะตัวนี้ปลาแซลมอนสดตัวนี้ปางได้มาอ่า ปางได้มาในราคายี่สิบสี่เหรียญเนาะค่ะเนาะปางได้มายี่สิบสี่เหรียญ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปางจะให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันโตใหญ่ส่ำใดเนี่ยค่ะปลาแซลมอนยี่สิบสี่เหรียญตัวนี้เดี๋ยวปางก็จะไปหั่นแช่แข็งไว้ปางบ่กินสดเด้อค่ะเด้อปางกินสดบ่เป็นเนาะค่ะปางก็จะเอามาทอดเอามาอบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้อ่าเนื้อ roast beef มาเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะ เนื้องามๆเลยเห็นบ่คะอ่าแพ็คนี่ก็ จักบาทเดี๋ยวปางจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแพ็คนี่ก็ เนี่ยค่ะ แพ็คนี่หกสิบหกเหรียญสามสิบแปดเซนต์เนาะค่ะเนาะแพ็คนี่ จักพาวนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนจักพาว โอ้ยสิบพาวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยโมเมนต์สิบพาว ตาแห้งแต่บ่ค่อยดีหกพาวค่ะพี่น้องค่ะหกพาว โอ้ยเนาะปางตาบ่ค่อยดีอ่าปางก็ได้มาอ่าสตรอเบอรี่มาค่ะพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่สดๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ขนมคุกกี้ค่ะขนมช็อกโกแลตคุกกี้แล้วก็เป็นขนมเค้กค่ะกาแฟเค้กอ่า อ่าเขาเอิ้นหยังนะปางก็เอิ้นบ่ถูกแล้วค่ะมันเป็นอ่าเอ้ยไอ้หยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นถั่วแขกค่ะ string bean ถั่วแขกอันนี้ก็เป็นบรอกโคลีค่ะพี่น้องค่ะบรอกโคลี โยเกิร์ตคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านชอบกินโยเกิร์ตแล้วก็ได้กล้วยแล้วก็ได้ของอ่าหนูเนาะค่ะเนาะหนูแฮมสเตอร์บ้านหนูแฮมสเตอร์นี่แหละค่ะพี่น้องอาหารการกินที่แม่บ้านได้มามื้อนี้ค่ะก็ได้มาบ่หลายดอกค่ะพี่น้องได้มาน้อยหนึ่ง ได้มาน้อยหนึ่งอาทิตย์นี้ค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นอย่างไรค่ะเป็นจังใด มื้อนี้ก็คือสิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้าน in ยู เอส เอ คนอำเภอนาจะหลวย คนจังหวัดอุบลคือเก่าเนาะค่ะเนาะไปละค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอส เอ นำเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายเบิ่งเอาปะขนมปังอันนี้น้องณลินมากมักได้ค่ะพี่น้องก่อนน้อยๆก่อนน้อยๆแซ่บโอ้ยขอไปหั่นปลาล้างปลาเอาของเข้าตู้เย็นแป๊บเด้อค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายฮักทุกคู่ทุกคนมีหยังคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะบายอย่าลืมคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝาก thumb up ให้นำเนาะค่ะบายไปแล้วไปแล้วเว้าหลายแล้วไปแล้วเด้ออีหลีแล้วอีหลีแล้ว